SALMINUS นักล่าสายน้ำเค็มจาก SEASIR แพ็กเกจไล่โทนกราฟิกสีดำแดงโลโก้รุ่นสินค้าและผู้ผลิตด้านข้างเป็นรายละเอียดเบื้องต้นสำหรับตัวสินค้า SALMINUS เป็นรอก bait casting ทรงหยดน้ำอีกหนึ่งรุ่นที่อยู่ใน Pro Series ของค่าย SEASIR ตัวรอกออกแบบโทนสีเทาดำตัดขอบสีแดงบริเวณชิ้นส่วนต่างๆของตัวรอกเพื่อสร้างความดุดันผสมผสานกับงานสีอลูมิเนียมปัดเงาด้วยสเปคอัตราเกียร์ ratio 8.0 ต่อ 1 ball bearing ที่ให้มา 11+1 กำลังเบรกสูงสุดที่เหมาะสมให้มาถึง 12 กิโลกรัมกับน้ำหนักของตัวรอก 218 กรัม ภายใต้คอนเซปต์ Salt Water Game Giant Buster มันถูกออกแบบมาเพื่อลุยกับเกมตกปลาน้ำเค็มโดยเฉพาะการล่าสัตว์ใหญ่ แขนแต่งคาร์บอนพร้อม knob ยาง EVA จับถนัดมือ body frame กลางออกแบบโครงสร้างแข็งแรงด้วยวัสดุอลูมิเนียมและ cover ซ้ายขวาวัสดุคาร์บอนไฟเบอร์ spool วัสดุอลูมิเนียมแกน spool สแตนเลสแบบยาวมาพร้อมความพิเศษ spool ลึกแถม spool กลางอีกหนึ่งลูกคลิกเสียงปลาลากมีมาให้เรียบร้อย ระบบเบรก Magnetic Brake System แบบ 9 ชิ้นเรียง 3 แถว สามารถปรับระดับของการหน่วงได้ 18 step และนั่นเป็นเพียงคลิปแรกสำหรับการเปิดกล่องเช็คสเปคกระดาษ SALMINUS นักล่าสายน้ำเค็มจาก SEASIR